ก็จริงๆก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะเป็นพยานดีไหมแต่ก็เหมือนพระเจ้าบอกว่าเป็นพยานเถอะลูกเพราะว่าเหมือนเราได้ไปงานตรงนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะมาเป็นพยานแล้วก็มีหนุนใจคำพูดในคอนเสิร์ตนิดหน่อยแต่ว่าจำไม่ค่อยได้แต่ว่าในความรู้สึกก็ไม่รู้มันใช่หรือเปล่านะเป็น เป็นแบบว่า มีพระเจ้าเราทำได้อะค่ะ คือในนั้นเขาจะขึ้นเป็นตัวภาษาอังกฤษไม่รู้น้องอังจำได้ไหม
He can we can.
อะไรนะ
He can we can.
นั่นแหละค่ะ he can we can นะคะแล้วก็เขาจะให้พูดอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นคำพูดที่น่าจะมาหนุนใจพี่น้องได้อะค่ะมีพระเจ้าเราทำได้ ก็ เราก็ได้ไปรับใช้พระเจ้าค่ะไปขายของที่งานแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปในคอนเสิร์ตด้วยที่ธรรมศาสตร์เป็นงานคองเกส เจ็ดจุดห้า ก็รู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้าอะค่ะที่ได้มีโอกาสตรงนี้ แล้วก็ ก็เลยอยากจะมาบอกพี่น้อง ก็ขายของก็ดีมากค่ะพระเจ้าอวยพรสนุกสนานมากในงานวันแรกนี่ก็คือเหนื่อย เหนื่อยแล้วก็ขายดีมากไม่ได้กินข้าวกินปลาเลยแต่ก็ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่พระเจ้าให้ทำตรงนี้ ถ้าตัวเองก็คงจะบอกโหพระเจ้าลูกต้องทำขนาดนี้เลยเหรอแต่ว่าด้วยมีพระเจ้าไงงานของลูกลูกก็ไม่ได้แบบทำขนาดนี้ไง ก็งานพระเจ้าพระเจ้าให้ทำได้ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะบรรยากาศในคอนเสิร์ตก็ จริงๆก็ตัวเองก็ขายของเหนื่อยแล้วอยากกลับบ้านอ่ะไปซื้ออะไรอร่อยๆกินดีกว่าในความที่เราแบบว่าเป็นคนแล้วก็แบบมีเป็นมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าออกมาก็แบบว่าวันแรกก็คือได้ ได้เข้าไปในงานมีงานสี่วันนะคะก็ได้เข้าสามวันถ้าใจตัวเองก็คงจะแบบว่า วันหนึ่งก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้านดีกว่าเหนื่อยแล้ว แต่ว่าพระเจ้าก็ให้เข้าไปสามวันเลยค่ะ วันที่สองนี่ก็คือบอกว่า ต้องกลับบ้านนะแบบมันเป็นแบบชุดเดียวค่ะแล้วก็แบบนอนที่โบสถ์อะไรอย่างเงี้ยก็คือใส่เสื้อผ้าชุดเดียวก็เลยบอกว่าไม่ไหวต้องวันนี้ต้องกลับไปเปลี่ยนชุดใหม่ ก็ขอบคุณพระเจ้าอะค่ะ วันวันวันแรกนี่ก็คือแบบเข้าไปในงานนี่คือแบบ คนเยอะมากแล้วแบบไม่รู้ใครเป็นใครแต่ว่าก็มีแต่พี่น้องคริสเตียนทั้งนั้นนะคะก็เลยแบบ ก็คือเขาเข้าไปแล้วก็ไปนั่งกับใครก็ไม่รู้ก็อยู่ข้างๆเวทีก็แบบเหมือนไม่ได้เข้าไปในงานก็คือจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แล้วก็แล้วก็วันที่สองนี่คือกลับบ้านวันที่สามนี่คือว่าจะกลับบ้านเหมือนกันแต่พอดีออกมาแล้วแบบมืด เหมือนฝนจะมาโอ้กลับกับอาจารย์ดีกว่าเข้าไปในงานเลย <laughs> ก็แล้วก็วันสุดท้ายก็คือว่าไปเจอกับเพื่อนเก่าๆเยอะมากเหมือนกันนะคะก็แบบ เขาก็ชวนเข้าไปวันสุดท้ายนี่ได้เข้าไปข้างหน้าเวทีเลยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าจริงๆเหมือนเราก็เหมือนพระเจ้าก็จัดเตรียมพระเจ้านำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบได้ไปสัมผัสกับตรงนี้ก็ มากอยู่เหมือนกันนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ที่ที่ได้มีส่วนตรงนี้ขอบคุณพระเจ้าค่ะ